ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับพบกับผมนะครับ ป๊อป เดอะ มูน นะครับในช่อง ป๊อป เดอะ มูน speed guitar นะครับผม นะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับนะครับเทคนิคนะครับ มีหลายคนถามเข้ามามากมายเลยนะครับมีน้องๆหลายคนถามเข้ามาว่า อยากจะรู้เทคนิคนี้จริงๆนะครับ ก็ในเมื่อจะรู้ผมก็จะบอกนะครับวันนี้นะครับวันนี้ผมจะพูดหัวข้อที่มีชื่อว่านะครับ ทำยังไงถึงจะเล่นได้ tempo 200นะครับคือจะ speed guitar ยังไงให้ได้ tempo 200 หรือนะครับหลายคนอาจจะคิดว่าอยากได้ tempo 200เนี่ยต้องฝึกยังไงนะครับถามเข้ามามากมายนะครับ วันนี้จะตั้งหัวข้อที่มีชื่อว่า อยากจะเล่น speed ได้ tempo 200 ต้องฝึกยังไงนะครับผม มีหัวข้อ4ข้อนะครับที่ท่านผู้ชมจะต้องทำตามนะครับท่านผู้ชมต้องเข้าใจสัจธรรมข้อแรกก่อนนะครับว่าการที่คุณจะเล่นกีตาร์ความเร็ว ไม่ว่าจะเป็น180 190 หรือ200 tempo ที่สูงๆขึ้นไปนะครับความเร็วที่แบบสูงๆ speed high speed แบบนี้ นะครับผมก็อยากจะบอกท่านผู้ชมทุกคนว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ ใครฝึกก็ได้นะครับมันไม่ใช่ว่าจะทำกันได้แบบภายใน2วัน2เดือนนะครับ อย่างผมกว่าจะเล่นได้ tempo 200 กว่าขนาดนี้220 230 ขนาดนี้ผมใช้เวลาทั้งหมด เกือบ10 ปีนะครับใช้เวลาในการฝึกกับ metronome นะครับ คราวนี้นะครับ แล้วจะต้องทำยังไงล่ะถึงจะเล่นได้ความเร็ว200นะครับแบบสบายๆอย่างแรกครับ อย่างแรกเนาะอย่างแรกเลยนะครับ คุณจะต้องวางมือซ้ายมือขวาใหม่หมดครับ นะครับแล้ววางยังไงล่ะ มาดูนะครับ ทำยังไงถึงจะเล่นได้ beat 200นะครับมันมีเคล็ดลับยังไงทีนี้การวางมือนะครับ เวลา speed เวลาคุณเล่น speed นะครับอย่างแรกเลยนะครับมือซ้ายเอาผมจะเอามือซ้ายก่อน มือซ้ายพยายามอย่าไปเกร็ง อย่าไปบีบแบบนี้นะครับอย่าไปกดแบบนี้ยิ่งคุณไปกดคุณไปเกร็งคุณไปบีบนะครับความเร็วคุณยิ่งจะลดลง เหมือนคุณไปวิ่งอ่ะมีคนไปจับขาคุณไว้คุณวิ่งเร็วไหมล่ะ นะฮะเวลาคุณจะ speed เนี่ยคุณต้อง ปล่อยให้นิ้วสบายที่สุดให้นิ้วมือซ้ายสบายที่สุด ให้เหมือนปุยนุ่นเลยให้นิ้วคุณอิสระไปได้สบายที่สุดอย่าไปเกร็งอย่าไปบีบมันไว้อย่าไปกดมันไว้ ยิ่งเวลา speed เร็วๆแล้วคุณยิ่งไปเกร็งนะครับมันก็ยิ่งช้าลง ช้าลงไม่พอเล่นมันก็จะเกิดความอึดอัดอึดอัดไม่พอนะครับคนฟังก็จะรู้มันไม่ใช่เร็วธรรมชาตินะครับเดี๋ยวผมจะลอง speed ความเร็ว200ให้คุณดูนะว่า เวลาที่ผมปล่อยนิ้วแบบสบายๆโดยไม่เกร็งอ่ะ มันจะเร็วขนาดไหน
Oh my God.
ดูนะ นะสบายๆไหม สบาย
Oh my god.
ๆนะฮะ ก็อย่าไปเก่งนะครับอย่าไปเก่งมันมากนะครับมือซ้ายคุณอย่าไปเก่งนะครับอย่าไปเก่งอย่าไปบีบมันแบบนี้น้องๆหนูๆนะครับ น้องๆที่กำลังฝึกกีตาร์นะครับม.1 ม.2 ม.3 นะครับมาสเตอร์ผมก็เป็นครูนะฮะก็จะบอกนักเรียนทุกคนว่านะฮะ อย่าไปเก่งอย่าไปกดมันมากอย่าไปบีบมันมากอย่างนี้ยิ่งไปทำแบบนี้นะครับมันไม่ได้เกิดความเท่อะไรเลยมันทำให้ความเร็วของคุณลดลงด้วยซ้ำนะครับคราวนี้ มือซ้ายปล่อยให้มันฟรีสไตล์ให้มันเบาๆไปเลยปล่อยนะครับแล้วก็ อีกเคล็ดลับข้อหนึ่งที่ผมจะบอกนะครับทุกคนเลยจะไม่มีความลับผมจะบอกหมดเพราะว่าวิชานี้ไม่ใช่ของผมนะผมเรียนมาก็จริงนะครับทีนี้เวลาที่ speed picking เนี่ยทำยังไงให้นิ้วมันเร็วทำยังไงจะเร่งความเร็วได้1นิ้วของคุณห้ามยกแบบนี้ผมสอนไปแล้วนะในคลิปแรก ใครไม่เข้าใจกลับไปดูคลิปแรกนะครับคลิปแรกที่ผมเริ่มทำเลย แบบนี้ไม่ได้นะนี่นิ้วปลาหมึกแบบนี้ให้ตายก็ไม่เร็วครับให้ตายคุณก็ไม่เร็วนะครับมันเสียเวลาครับนะ เพราะอะไรเพราะ ยิ่งคุณไปยกมากมันยิ่งเสียเวลามันยิ่งทำให้นิ้วคุณล้ามากขึ้นนะครับ ยิ่งไปยกนิ้วสูงแบบนี้มันทำให้ความเร็วของคุณลดลงและจำกัดลงและมีหนำซ้ำนิ้วทั้ง4นิ้วของคุณจะเกิดอาการเป็นตะคริวได้ ตะคริวจากนั้นก็ไม่พอนะครับจะรามมาถึงแขนมาถึงไหล่ นะครับความเร็วของคุณจะลดลงนะครับฉะนั้นสรุปคือมือซ้าย ปล่อยให้เป็นธรรมชาติของมันและยกให้มันต่ำๆนะเวลาเล่นนะครับยกนิ้วต่ำๆอย่าง chromatic นะครับทุกลูกต้องยกต่ำๆอย่าไปยกสูงนะครับนะดูนะครับ สมมตินะครับผมจะเล่นลูกนี้นะครับ chromatic นะครับความเร็ว200ดูนิ้วผมนะมือซ้ายผมจะยกต่ำขนาดไหนดูนะฮะเดี๋ยวซูมเข้าใกล้เลย นะฮะสบายเลยฮะไม่เหนื่อยอะไรเลยนะ ยกต่ำๆแค่นี้ไม่ต้องเหนื่อยอะไรเลยครับ นะครับ ทำไมเล่นเร็วมันต้องเป็นเรื่องแบบลำบากต้องทำหน้าตาแบบ มันไม่ใช่นะครับมันหมดยุคแล้วนะครับ ทีนี้มือซ้ายผ่านไป อย่าไปเก่งนะ อันนี้เคล็ดลับนะครับแล้วก็อย่าไปยกสูงแบบนี้เสียเปรียบนะครับน้องๆนะครับอันนี้สำหรับน้องๆด้วยนะครับเผื่อใครจะฝึกอย่าไปยกสูงแบบนี้นะครับไม่เอานะครับแบบนี้ไม่เอายิ่งเสียเวลาเปล่าเลยนะครับอย่านะครับควรจะแบบนี้ สไลด์เอาแบบนี้นะครับยิ่งสายปั่นยิ่งต้อง ต่ำๆหน่อยนะฮะคราวนี้นะครับ มือซ้ายผ่านไปนะครับผมจะพูดถึงมือขวา บางคนนะเล่นกีตาร์นะมาทั้งชีวิตใช้ข้อมือ นะครับใช้ข้อมือใช่ไหม ข้อมือมันมีจำกัดนะครับมันมี limit นะครับมันมี limit ของมันนะครับยิ่งคุณไปใช้ข้อมือแบบนี้มากคุณคิดสภาพดูมันจะเป็นยังไง นะครับข้อมือนะครับ ผมจะเปิด beat 200ให้คุณดูนะ เดี๋ยวจะดีดข้อมือให้ดูนะครับมันมีจำกัดนะครับข้อมือมันมีเวลาจำกัดของมัน สังเกตแขนผมดีนะ คุณคิดสภาพว่าคุณดีดและคุณมือคุณเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาอ่ะคุณทำอย่างนี้อ่ะ มือคุณเป็นอย่างนี้ตลอด ถึงแม้ว่านะครับถึงแม้ว่าคุณจะใช้ข้อมือแต่คุณบอกว่าคุณยกต่ำๆขยับให้น้อยที่สุดมันก็ขึ้นชื่อว่าข้อมือครับ มันก็ขึ้นชื่อว่าใช้ข้อมือดีดอยู่ดีแล้วมันก็ปวดแขนอยู่ดี ทีนี้ทำยังไงล่ะถ้าใช้ข้อมือเล่นเพลงเร็วๆแบบนี้ ปวดก็ปวดแขนตะคริวกินพอดีสิ ใช้อะไรล่ะใช้นี่ไงครับ ข้อนิ้วครับ นะครับเวลาฝึกข้อนิ้วฝึกแบบนี้ช้าๆนะครับดูนะครับ นะฮะดูปิ๊กนะฮะช้าๆทิศทางนะ ผมสอนไปแล้วในคลิปแรกนะครับใครไม่เข้าใจกลับไปดูคลิปแรกเลยนะครับ นะการใช้ข้อนิ้วผมสอนไปแล้วในคลิปแรกนะครับ ทีนี้นะครับ ข้อนิ้วนะครับทำไมมือกีตาร์ที่แบบสายปั่นอย่างดากอนฟอร์สแฮมเมอร์ลี จอห์นเพลูซี่นะครับใครอีกนะฮะ กิโกลูเลโลนะครับซิมโฟนีเอ็กนะครับไมเคิลโรมิโออิงเวทำไมพวกนี้เขาใช้ข้อนิ้วล่ะครับ เพราะข้อนิ้วมันเคลื่อนไหวน้อยครับแล้วความเร็วมันจะสูงขึ้น ดูผมใช้ข้อนิ้วนะครับมาดูอานุภาพของข้อนิ้วนะว่ามันจะเร็วขนาดไหน ผมจะเล่นความเร็ว210แล้วกันนะ210แล้วกันเนาะวันนี้210นะ tempo 210ดูนะ210นะดูข้อนิ้วนะครับไม่ต้องเหนื่อยแรงเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะทำมือแบบไมเคิลเอเจโลนะ นะครับก็นะครับลองไปฝึกดูนะครับใช้ข้อนิ้วดูนะครับส่วนใครไม่เข้าใจนะครับก็กลับไปดูคลิปแรกที่ผมบอกไปนะครับก็อย่างแรกก็คือสรุปนะครับ อยากเล่นกีต้ารเร็วๆ beat 200มือซ้ายอย่าไปเกร็งยกนิ้วต่ำๆมือขวานะครับ ใช้ข้อนิ้วลองฝึกดูนะครับแล้วก็สุดท้ายที่จะฝากนะครับเล่นจากช้าๆก่อนเริ่มจาก60แล้วขึ้นไป100ครับ นะไม่ใช่พอคลิปนี้ผมบอกเสร็จปั๊บคุณไปเปิด beat 200เลยไม่ได้นะครับคุณต้องเริ่มฝึกตั้งแต่60ช้าๆช้าๆไปเรื่อยๆเป็นเดือนเป็นปีก็ฝึกไปครับ ของพวกนี้ต้องใช้เวลานะครับ สำหรับวันนี้ก็ผมก็นะครับอยากจะบอกว่าขอฝากกดแชร์ให้ทุกคนนะครับที่จะ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับที่ผมจะมีกำลังใจที่จะทำคลิปต่อไปนะครับ ก็อาทิตย์หน้าในคลิปต่อไปนะครับผมจะมานำเสนออีกครับ จะเป็นเรื่องอะไรนะครับจะไม่บอกนะครับขอให้มีความสุขในการเล่นกีต้ารนะครับวันนี้ผมป๊อป เดอะ มูน ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ